ตรงนี้คือป้ายหยุดรถพญาไทครับ ช่วงเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาครับ ผู้โดยสารยืนรอการโดยสารจำนวนมากเลยครับ ตรงนี้ก็จะเป็นรถไฟชานเมืองสายตะวันออกครับผม ผู้โดยสารจะค่อนข้างมาก ณ จุดนี้เกือบทุกวันครับ
ค่าโดยสารเริ่มต้นที่ สอง บาทครับ ตามระยะทางครับผม
มาแล้วครับ รถไฟชานเมืองขบวน สามเจ็ดเก้า ซึ่งออกจากสถานีกรุงเทพ จอดรับส่งผู้โดยสารที่หยุดรถพญาไทครับ ถ้าใครไม่ทันขบวนนี้อีก สิบห้า นาทีจะมีขบวนถัดไปนะครับ
ขบวนรถเคลื่อนตัวออกแล้วครับ จะจอดรับส่งสถานีต่อไป มักกะสัน อโศก คลองตัน หัวหมาก บ้านทับช้าง ลาดกระบัง ตลอดปลายทางสถานีชุมทางฉะเชิงเทราครับ ขอให้ทุกท่านเดินทางโดยสวัสดิภาพครับ ขอบคุณครับ